กำลังจะเล่าให้ฟังถึงกรณีของหญิงสาววัยเบญจเพสที่ไปแก้จมูกค่ะที่คลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งที่ปทุมธานีแล้วเกิดอาการช็อกกระทั่งเธอเสียชีวิตนะคะล่าสุดกรมสบสตรวจพบค่ะว่าคลินิกดังกล่าวนั้นเปิดห้องผ่าตัดผิดกฎหมาย นี่เป็นภาพที่ตำรวจสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เข้าตรวจสอบภายในคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งในอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีหลังจากได้รับแจ้งพบผู้เสียชีวิตเป็นหญิงอายุ ยี่สิบห้า ปีมาใช้บริการศัลยกรรมจมูกเนื่องจากของเก่าทะลุแต่หลังจากที่แพทย์ให้ดมยาสลบเธอเกิดอาการช็อกกระทั่งหมดสติและก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
พอเช้าวันนี้นะครับทางคุณพ่อคุณแม่และญาติๆได้นิมนต์พระสงฆ์ไปเชิญดวงวิญญาณลูกสาว ทั้งหมดก็ยังอยู่ในอาการเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับทั้งนี้หลังจากทำพิธีเสร็จทางคุณพ่อคุณแม่และญาติๆจะเดินทางไปยังสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเพื่อนำร่างของลูกสาวกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นบ้านเกิด โดยคุณแม่และน้าสาวบอกว่าแพทย์ลงความเห็นสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากหัวใจวายเฉียบพลันอุณหภูมิในร่างกายสูงหลังจากได้รับยาสลบเข้าไปแล้วร่างกายเกิดปฏิกิริยาทำให้กล้ามเนื้อเกร็งจนมีอาการขึ้นมาไปฟังเสียงครับ
มันมีตัวยีนอะไรของเขาที่อยู่ในร่างกายของเขาแล้วมันไป ไปไปโดนกับ ยาตัวนี้เข้าพอดีแล้วมันก็ไปเป็นทำให้กล้ามเนื้อเกร็งถึงจะได้น้อยหรือมากถ้ามันไปกระทบกับตัวนี้มันก็จะมีอาการขึ้นมา
หลังจากนี้แพทย์จะเก็บตัวอย่างกล้ามเนื้อไปตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับน่าจะใช้เวลาประมาณสามสิบวันครับ
ขณะที่นายแพทย์สุรวิเศษศักดิ์อธิบดีสบสบอกว่าจากการสอบถามแพทย์ประจำคลินิกพบว่าการผ่าตัดจมูกเป็นแบบชนิดแบบโอเพ่นคุณผู้ชมซึ่งก็ต้องนำกระดูกซี่โครงเนี่ยมาใส่จมูกเป็นการผ่าตัดใหญ่ก็ต้องใช้การดมยาสลบแพทย์ก็เริ่มเห็นว่าหลังจากที่ให้ยาสลบคนไข้ไปเนี่ยมีอาการผิดปกติผู้ป่วยมีภาวะเลือดเป็นกรดจึงช่วยเหลือเบื้องต้นแต่อาการทรุดลงต่อมาหัวใจหยุดเต้นคาดว่าจะเกิดจากอาการแพ้ยาสลบและจากการตรวจสอบคลินิกพบว่าทางคลินิกจดทะเบียนเป็นคลินิกไม่รับผู้ป่วยค้างคืนไม่ได้ขออนุญาตเปิดห้องผ่าตัดแล้วก็พบว่าวิสัญญีแพทย์กับแพทย์ผ่าตัดไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับคลินิกรวมทั้งไม่ได้ขออนุญาตการโฆษณาด้วย ด้านทันตแพทย์อาคมประดิษฐ์สุวรรณรองอธิบดีสบสระบุบอกว่าเบื้องต้นแจ้งความผิดเปิดห้องผ่าตัดผิดกฎหมายและต่อเติมไม่ได้รับอนุญาตซึ่งมีโทษจำคุกห้าปีหรือปรับ หนึ่งแสน บาทส่วนบทลงโทษเรื่องของการโฆษณาโอ้อวดจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือว่าทั้งจำและปรับ
พูดสถานที่ตรงนี้นะครับไม่ชอบด้วยกฎหมายเขาพูดง่ายๆคือเป็นคลินิกเถื่อนเมื่อมีการให้บริการเกิดขึ้นมาตอนนี้ก็จะมีโทษจำคุกห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทซึ่งโทษตรงนี้นะครับเป็นโทษที่ต้องมีการส่งฟ้องพนักงานสอบสวนนะครับในส่วนของฐานความผิดนะครับที่เกี่ยวข้องในเรื่องของ การโฆษณาตรงส่วนนี้นะครับเนี่ยก็ถือว่าเป็นฐานความผิดที่มีการโฆษณาที่ไม่ได้ขออนุญาตนะครับและมีการโฆษณาถ้าหากพบว่าเป็นการโฆษณาที่โอ้อวดเป็นเท็จนะครับเนี่ยก็จะมีโทษความผิดมีโทษจำคุกหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับตรงส่วนนี้
ทันตแพทย์อาคมระบุด้วยว่าหากยังไม่มีการแก้ไขในส่วนของการโฆษณาโอ้อวดจะปรับอีกวันละ หนึ่งหมื่น บาทจนกว่าจะมีการแก้ไขส่วนแพทย์ที่ทำหัตถการเตรียมส่งไปให้แพทยสภาพิจารณาจรรยาบรรณวิชาต่อไปเบื้องต้นได้มีการสั่งให้คลินิกนี้ปิดทำการ สามสิบ วันนะคะต้องบอกไปถึงสาวๆรวมทั้งใครที่กำลังจะทำศัลยกรรม
อืม
สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของแพทย์คุณสามารถที่จะขอแพทย์ดูใบรับรองวิชาชีพได้
ครับ
หรือถ้าไม่มั่นใจนะคะสามารถที่จะขอรายชื่อแพทย์ค่ะเอาไปตรวจสอบที่หน้าเว็บไซต์แพทยสภา
อืม
เราจะได้รู้ว่านี่หมอจริงๆไหม
ครับ
จบอะไรมานะคะเรื่องนี้สำคัญเพราะว่าสุดท้ายแล้วผลกระทบจะเกิดขึ้นกับผู้บริโภคอย่างเรานะคะอันตรายมากจริงๆใช่ค่ะ
อืมตรวจสอบ ต้องเลือกคลินิกที่น่าเชื่อถือด้วยนะ แล้วอย่าเห็นแก่ของถูก
อืม
บางทีเนี่ยของถูกไม่ได้ดีเสมอไป
ค่ะ